ครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิป ความรู้ดีๆทางกฎหมายนะครับ ทนายโอองอาจบุตรนะครับ ก็จะขอเรียนนะครับนำเสนอ เกี่ยวกับข้อซักถามของเพื่อนๆนะที่ได้ถามเข้ามาทางเพจทนายโอพรหมอุดนะครับ หรือช่องทาง YouTube ทนายโอเพื่อประชาชนนะครับคำถามไหนที่ทนายโอคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่ได้เข้ามารับฟังนะฮะทนายโอขออนุญาตนะครับในการที่จะนำคำถามของท่านนะครับมาบอกเล่าแล้วก็เทียบเคียงกับตัวบทกฎหมายต่างๆนะครับเป็นการแนะนำให้สังคม ได้รับรู้สิ่งดีๆนะครับเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะฮะซึ่งในการนำคำถามต่างๆเหล่านั้นมาเพื่อบอกเล่านี้นะครับทนายโอก็จะขอทำเป็นตุ๊กตาขึ้นมาหรือทำเป็นตัวอย่างขึ้นมานะฮะจะไม่เอ่ยพาดพิง ถึงชื่อของบุคคลใดๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับบุคคลที่สามนะฮะ ครับสำหรับการถามคำถามนะของทนายโอนั้นนะครับท่านจะสามารถทำได้อยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือสามารถฝากข้อความนะครับผ่านทาง ไลน์ นะฮะที่ทนายโอให้เบอร์โทรไว้นะครับแล้วก็ผ่านทางกล่องข้อความนะครับซึ่งทนายโอ ว่างเว้นจากการทำธุรกิจเรื่องของคดีความต่างๆก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ แต่ถ้าหากท่านต้องการที่จะนัดหมายนะฮะในการที่จะสอบถามปัญหาต่างๆในทางคดีความของท่านนะครับในตรงนั้นอาจจะต้องนัดเวลาแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าปรึกษานะครับขออนุญาตให้สอบถามก่อนหรือดูรายละเอียดผ่าน เพจทนายโอพรหมอุดก่อนนะครับจะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบหรือจะดูในช่องทางของ ดับเบิลยู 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 ดอท ทนายไทย ดอท คอม นะฮะซึ่งจะมีอธิบายอยู่นะครับว่า ถามวิธีไหนนะครับเป็นการตอบคำถามฟรีนะครับให้บริการฟรีกับประชาชนและก็เงื่อนไขไหนที่เป็นกรณีของการดำเนินคดีนะครับที่อาจจะมีการว่าจ้างหรือการนัดหมายหรือมีค่าเวลาในการนัดหมายในการปรึกษานะครับ ครับวันนี้เราก็มาดูนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่นะฮะก็มีการถามคำถามเข้ามามากมายนะครับในกรณีของการทำสัญญา นะการทำสัญญาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำสัญญากู้สัญญาซื้อขายจ้างทำของนะจัดจ้างต่างๆนี่นะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับก็สามารถจริงๆเราก็สามารถทำได้ด้วยตนเองก็ได้แต่ถ้าหากต้องการที่จะได้รายละเอียดที่เป็นมืออาชีพหน่อยนะครับหรือต้องการความรัดกุมนะที่ใช้ได้ทางกฎหมายเนี่ยนะก็ อาจจะให้ทางที่ปรึกษาทางกฎหมายท่านร่างให้ก็ได้นะครับซึ่งอัตราการร่างข้อสัญญาต่างๆก็จะอยู่ในแล้วแต่ว่าความยากง่ายของแต่ละสัญญานะครับก็จะเริ่มต้นที่โดยหลักๆแล้วทนายทั่วๆไปจะสำนักงานทนายทั่วไปนะก็จะรับตั้งแต่ สามพัน ขึ้นไปนะจน แล้วแต่เงื่อนไขอาจจะราคาแพงขึ้นไปตามตามแต่ความยากง่ายของสัญญาต่างๆนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวทนายโอจะมาแนะนำถ้าหากเป็นสัญญาที่ท่านสามารถจะจัดทำขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอ่าไม่ยุ่งยากมากนักนี่นะครับเราจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับกับผมทนายโอองอาจพรหมอุดนะครับ เรียนเชิญครับ การร่างสัญญานี่นะครับ ในลักษณะของสัญญาเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าโดยแบบนะตามเอกเทศสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ เราก็จะร่างโดยลักษณะนะฮะ หนึ่งนะฮะสัญญาจะต้องมีชื่อนะฮะสัญญาต้องมีชื่อนะฮะก็จะเขียนหรือพิมพ์ไว้นะครับ บนหัวกระดาษนะฮะที่ตรงจุดกึ่งกลางนะฮะด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นชื่อสัญญา ชื่อสัญญาจะเป็นชื่อสัญญาอะไรนั้นนะฮะอย่างสมมติว่าชื่อสัญญาสัญญากู้ยืมเงินนะครับก็ใส่ไปเลยฮะสัญญากู้ยืมเงินนะสัญญาจ้างทำของสัญญาเช่าซื้อนะฮะ สัญญาซื้อขายนะซื้อขายอะไรนะฮะซื้อขายรถซื้อขายบ้านอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะใส่ชื่อสัญญาด้านบนนะครับในกรณีของชื่อสัญญาตรงนี้นะครับหากเราไม่ทราบนะครับ ว่าในเอกเทศสัญญาตรงนี้นะครับเราจะใส่ชื่ออะไรดีนี่นะครับ อาจจะเป็นกรณีของอย่างกรณีตกลงกันจะ ชำระค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่สามารถเขียนได้ว่าสัญญาจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรอาจจะยาวไปตรงนี้เราใส่คำว่าบันทึกข้อตกลงนะแทนคำว่าสัญญานะแทนชื่อสัญญาได้เลยและไม่ต้องขยายต่อว่าบันทึกข้อตกลงอะไรนะครับแค่ ลง เป็นแทนชื่อสัญญาว่าบันทึกข้อตกลงก็ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ข้อที่สอง ที่จำเป็นจะต้องมีก็คือทำสัญญาเนี่ยนะครับเป็นสำคัญก็จะมีหนึ่งก็คือมีสถานที่ใช่ไหมฮะก็จะต้องดูสถานที่ทำสัญญานี่คือทำที่เนี่ยจะเขียนไว้มุม ถ้าเรามองดูนะครับ ในตัวของสัญญาก็จะเขียนไว้มุมด้านขวามือนะครับ ชิดด้านขวามือบนนะฮะถัดจากชื่อสัญญาลงมานะตามที่ทนายโอชี้นี่นะครับ จะจะใส่คำว่าเขียนที่หรือทำที่ก็ได้ถ้าเขียนที่หมายถึงเขียนด้วยลายมือนะครับแต่ถ้าทำที่ก็อาจจะหมายถึงการเขียนหรือการพิมพ์นะก็ใส่บ้านเลขที่ใส่อะไรเข้าไปกี่แถวก็ได้นะครับใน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 จุดนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ รหัสไปรษณีย์นะฮะคือเราเพราะเวลาเราไปฟ้องร้องนี่นะครับเป็นจะเป็นเรื่องของเขตอำนาจศาลนะครับก็คือร่างขึ้นมาที่ไหนอย่างไรนี่นะครับจะเป็น เป็นเขาเรียกเป็นมูลคดีเกิดนะตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับมูลคดีเกิดเพราะฉะนั้นจะต้องใส่ไม่จำเป็นต้องใส่เลขรหัสไปรษณีย์นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือวันที่ก็ใส่วันที่นะครับเดือนเดือนนี่ควรจะเขียนตัวเต็มนะตัวเต็มไม่เขียนตัวย่อนะครับ แล้วก็พศนะฮะก็ตัวนี้ก็คงไม่มียุ่งยากนักนะครับถัดลงมาให้ย่อหน้านะย่อหน้าตรงนี้จะเป็นเรื่องของคู่สัญญาละนะเป็นการแนะนำคู่สัญญานะครับ คู่สัญญานะครับเราก็จะใส่ชื่อนะฮะของเขาเข้าไปชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อะไรต่างๆก็ใส่เข้าไปตามจุดรายละเอียดต่างๆที่นะครับบ้านเลขที่ตอกซอยถ้ามี การระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ใส่เข้าไปด้วย แขวงเขตต่างๆจังหวัดอะไรนะครับ สำคัญสุดก็คือว่า นะครับ อพอต่อจากจังหวัดก็จะเป็นต่อไปนี้สัญญานี้จะเรียกว่านะครับ อย่างกรณีของสัญญากู้ยืมนะฮะ ผู้กู้ นะแล้วก็อย่าลืมระบุคำว่าฝ่ายหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้สัญญาต่อไปในสัญญานี้จะเรียกว่าผู้กู้นะครับแล้วก็ฝ่ายหนึ่ง กับนะกับใครทีนี้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ ชื่อนายนางอะไรอายุเท่าไหร่บ้านเลขที่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนถ้ามีนะครับถนนอำเภอจังหวัดนะครับ ต่อไปนี้ต่อไปในสัญญานี้จะเรียกว่าผู้ให้กู้อย่างนี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะอย่างนี้นะในกรณีคือตัวอย่างนะครับจะลืมใส่คำว่าฝ่ายหนึ่ง สำหรับ ในส่วนของคู่สัญญาคนแรกนะครับและก็คู่สัญญาคนที่สองเนี่ยเราใช้คำว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับระบุลงไปด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของคู่สัญญานะคู่สัญญา ทีนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ เงื่อนไขหรือข้อตกลงในสัญญานะครับเราก็จะใช้คำเชื่อมนะครับเงื่อนไขหรือข้อตกลงสัญญาจะใช้คำเชื่อมก็คือ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญา ดังความปรากฏต่อไปนี้หรือจะใส่เป็นว่า ได้ตกลงนะกันดังต่อไปนี้ก็ได้นะครับจริงๆก็ไม่ต้องใช้ประโยคครบตามที่ทนายบอกนะครับให้เข้าใจความหมายว่าทั้งสองฝ่ายได้มีข้อตกลงกันต่อไปนี้นะดังนี้นะครับก็ไล่เป็นข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เป็นสัญญากู้ยืมเงินนี่นะฮะ ผู้กู้ตกลงกู้เงินและผู้ให้กู้ตกลงให้กู้เงินนะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ กี่บาทนะครับก็ควรจะมีการใส่วงเล็บแล้วเขียนเป็นตัวอักษรด้วยนะจะได้ชัดเจนนะครับจะได้มีเป็นปัญหาว่ามาแอบเติมกันทีหลังนะครับ เพราะถ้ามีตัวอักษรกำกับแล้วมันจะค่อนข้างจะรัดกุมนะครับ และผู้กู้ได้รับเงินจำนวนดังกล่าว นะไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำคัญนะฮะตรงนี้ต้องต้องมีระบุด้วยนะครับว่าได้รับเงินไปแล้วเพราะเวลาพิสูจน์พิสูจน์ในศาลเนี่ย จะมาพิสูจน์กันตรงนี้เลยครับว่าได้รับเงินกันจริงหรือไม่จริงนะครับและการรับจริงเนี่ยนะก็โอนเงินจะดีที่สุดนะหรือมีใบเสร็จนะในการรับ นะหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับมีการแสดง statement ว่ามีการโอนเข้าจริงเนี่ยสามารถตามสืบตรงนี้ได้นะครับตรงกับสัญญาได้นะครับก็ถือเป็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับน่าเชื่อถือได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องระบุลงในสัญญาด้วยนะครับว่าได้รับเงินจำนวนดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันเวลาที่ทำสัญญาฉบับนี้นะครับนี่คือคือตัวอย่างนะครับ อ่าข้อต่อมานะครับตามตัวอย่างนี้นะครับผู้กู้ตกลงยินยอมชำระดอกเบี้ยให้ผู้กู้ในอัตราแล้วแล้วก็พูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยนะครับว่าจ่ายเท่าไหร่อย่างไรนะครับ โดยวิธีการชำระนี่อาจจะเลือกเป็นชำระไปสองแบบนะก็ลงแบบใดแบบหนึ่งนะครับอาอาจจะเป็นการผ่อนชำระนะครับ เดือนละเท่าไหร่พร้อมดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่เดือนอะไรนะฮะไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรนะครับจนเสร็จสิ้น หรือจะใช้วิธีการก็คือกำหนดชำระเลยทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยในคราวเดียวเลยนะครับวันเวลาพศนะครับก็ระบุลงไปนะครับให้ให้เสร็จสิ้นเลยนะครับนี่ก็คือลักษณะของลักษณะของรายละเอียดทีนี้ทนายโอขออนุญาตในการที่จะมาดูในส่วนของคู่สัญญาอีกนิดนึงนะฮะย้อนกลับมานิดนึงคือเรื่องของ คู่สัญญาที่เป็นนิติบุคคลนะครับคู่สัญญาที่เป็นนิติบุคคล เพราะว่านิติบุคคลเนี่ยไม่สามารถจะมา ลงชื่อได้ตัวเองได้ใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั่นแหละนะฮะคือเป็นเป็นนิติบุคคลนะครับจะต้องมีผู้ดำเนินการแทนเพราะฉะนั้นการใส่ชื่อนะฮะของฝ่ายที่เป็นนิติบุคคลเราจะใช้ คำนะฮะใช้ชื่อบริษัทนะหรือห้างหุ้นส่วนอย่างกรณีถ้าเป็นบริษัทนะครับบริษัท A โดยนายอะไรนะฮะ แล้วก็ฐานะของเขานะฮะเป็นอะไรเป็นกรรมการผู้จัดการหรือกรรมการผู้มีอำนาจนะครับ ถ้าเป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมมติว่าห้างจำกัดสมชาย นะโดยนายสมชาย หุ้นส่วนผู้จัดการนะครับถ้าเป็นกรณีของหุ้นส่วนนะครับหุ้นส่วนสามัญหรือหุ้นส่วน จำกัดนี่นะครับก็จะใช้ก็จะใช้ลักษณะของตำแหน่งของเขานะฮะคือใช้ชื่อบริษัทก่อนใช้ห้างส่วนก่อนตามด้วยนะครับ ชื่อของกรรมการและก็ตำแหน่งของเขานะครับนะ ส่วนที่อยู่นะครับของนิติบุคคลนั้นจะไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่อยู่ของกรรมการนะครับแต่จะใช้ที่อยู่ของสำนักงานใหญ่ นะก็คือสำนักงานตั้งอยู่ที่ไหนแห่งหนไหนนะก็เอามาลงในสัญญานะครับ กลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ เมื่อระบุตัวบุคคลแล้วเนี่ยนะครับสถานะของผู้คู่สัญญาทั้งสองแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของรายละเอียดรายละเอียดนี้จะใส่กี่ข้อก็ได้นะครับหลักๆตัวอย่างนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์นะเรากู้ยืมเงินก็ลงเรื่องของการกู้ยืมเงิน ผ่อนชำระกันอย่างไรนะครับก็ระบุลงไปนะครับถ้าเป็นสัญญาในกรณีของสัญญา ซื้อขายนะอย่างกรณีซื้อขายถ้าซื้อขายทั่วไปก็คงไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นซื้อขายในกรณีที่ ซื้อขายนะทรัพย์ที่มีทะเบียนนะครับเราจะต้องนะลงระบุด้วยนะครับว่าทะเบียนเลขที่เท่าไหร่ นะที่ไหนตั้งอยู่อย่างไรอย่างโฉนดที่ดินนะเลขที่เลขโฉนดต่างๆนะครับแล้วตั้งอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลไหนนะครับแล้วก็อาจจะต้องระบุด้วยนะครับว่าปรากฏตามสำเนานะตามกฎปรากฏตามโฉนดที่ดินนะ ซึ่ง ท้ายเอกสารสัญญานี้นะครับให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัญญานี้ด้วยนะครับก็จะต้องระบุลงไปด้วยนะครับปรากฏตามสำเนา ทะเบียนโฉนดนะโดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ สัญญานี้ด้วยนะถ้าเป็นกรณีของสัญญาซื้อขายทรัพย์สินที่มีทะเบียนนะครับจะต้องระบุตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงินก็อาจจะไม่มีไม่มีในส่วนนี้นะครับ และถ้าเป็นเนื้อหาที่สัญญาที่แบบมีเอกสารเยอะมากหรือมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็คงจะไม่ใช้ชื่ออย่างเช่นว่า ซื้อขายที่ดินโฉนดเลขที่นี้ในทุกๆข้อที่กล่าวถึงในสัญญานะครับแต่เราอาจจะใช้วิธีการนะครับก็คือว่าเขียนขึ้นมาในข้อแรกๆเลยว่า ทรัพย์สินที่จะขายกันที่ดินฉบับเลขที่เท่านี้ต่อไปในสัญญานี้จะให้เรียกว่าทรัพย์สินอย่างเงี้ยเพราะในข้อต่อๆไปที่พูดถึง พูดถึงรายละเอียดของทรัพย์สินหรือชื่อของทรัพย์สินนี้นะครับเราก็จะใช้คำว่าทรัพย์สินแทนก็ให้ถือว่าเป็นความเข้าใจว่าคำว่าทรัพย์สินนี้หมายถึงที่ดินโฉนดเลขที่นี้นั่นเองที่เรากำลังซื้อขายกันนะครับ เราก็จะใช้คำว่าทรัพย์สินแทนเลยนะครับ และมีการตกลงนะครับชำระ กันนะครับในวันทำสัญญาเท่าไหร่นะและก็ส่วนที่เหลือนะครับจะชำระกันเมื่อไหร่ และตกลงที่จะไปโอนที่ดินกันในวันที่เท่าไหร่นะครับก็จะระบุลงไปถ้าเป็นกรณีของของมีทะเบียนนะครับ อ่าตัวนี้คือเป็นการยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้นะครับ และถ้าสัญญานะฮะอย่างกรณีที่เรายกตัวอย่างกันจะเป็นสัญญากู้ยืมนะครับอาจจะมีการ ใช้หลักประกันหรือไม่หรือใช้บุคคลค้ำประกันนะครับอย่างตัวอย่างตามข้อที่สี่เนี่ยนะฮะก็จะใช้มี มีบุคคลค้ำประกันจะก็ลงชื่อนะครับว่า เพื่อเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินครั้งนี้นะครับ มีนายก อะไรก็ว่าไปนะฮะชื่ออะไรยินยอมเป็นผู้ ประกันนะครับการกู้ยืมในครั้งนี้นะครับดังปรากฏในรายละเอียดตามสัญญาประกันเพื่อเป็นหลักประกันจึงได้มอบอาจจะมอบอะไรเป็นหลักประกันนะฮะอย่างสมมติมอบทะเบียนรถอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ ผู้กู้นะครับเพียงลำพังให้แก่ผู้ผู้ให้กู้ไว้เป็น ประกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็ก็เถอะถ้ามีประกันเราก็ต้องลงระบุเรื่องของการประกันด้วยนะครับแยกเป็นอีกข้อหนึ่งเลยนะฮะ โดยในส่วนของรายละเอียดนี่นะครับนอกจากพูดถึงเรื่องของประกันแล้วนะครับก็อาจจะพูดถึงเรื่องของ ข้อกำหนดในเรื่องของการผิดสัญญานะครับหากมีการผิดนัดนะสัญญานะครับ จะต้องมีการเสียค่าปรับหรือไม่อย่างไรนะก็จะระบุลงไปด้วยนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะข้อห้านี้นะครับผู้ให้กู้ให้สัญญาว่าผู้กู้จะ ปฏิบัติตามสัญญาไม่ว่าถ้าผิดนะไม่ปฏิบัติตามสัญญาข้อหนึ่งข้อใดนะครับ ผู้ให้กู้มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาและเรียกร้อง เงินกู้นะพร้อมดอกเบี้ยนะให้ผู้กู้ได้ทันทีนะ จากผู้ให้กู้ได้ทันทีนะ แก่ผู้ให้กู้ได้ทันทีนะและผู้กู้ยินยอมชำระค่าเสียหายต่างๆนะครับในการทวงถามรวมถึงค่าทนายค่าธรรมเนียมชาในชั้นศาลด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของศาลด้วย นะก็นี่ก็จะเป็นการวางกำหนดสิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญานั่นเองนะครับ หรือถ้ามี เกี่ยวกับเรื่องของการต้องเสียภาษีค่าธรรมเนียมค่าโอนค่าอะไรต่างๆอย่างกรณีที่เป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนเนี่ยนะครับก็ต้องอาจจะต้องกำหนดเป็นอีกข้อหนึ่งลงไปว่าสิทธิหน้าที่ของคู่สัญญา ฝ่ายไหนจะเป็นผู้เสียภาษีฝ่ายไหนเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมก็ต้องระบุลงไปเรียบร้อยนะครับ และโดยหลักๆแล้วนะครับของการทำสัญญาก็มักจะมีข้อนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือนะเป็นเป็นข้อกำหนดทั่วไปนั่นเองนะครับก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร และลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายนะตัวนี้ก็กำหนดลงไปด้วยนะครับว่าถ้าจะมีการแก้สัญญานี้นะครับ อาจจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ทั้งสองฝ่ายนี้รับรู้แล้วก็มีการลงลายมือชื่อกำกับนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้ามีการบอกกล่าวอะไรก็ตามแต่จะบอกเลิกสัญญาหรือเรื่องตามแต่นี่นะครับ ฝ่ายที่บอกจะต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็ส่งไปให้กับคู่กรณีนะหรือคู่สัญญานะโดยการลงทะเบียนนะครับไปรษณีย์ตอบรับลงทะเบียนนะครับ นี่ก็อาจจะต้องทำเป็นข้อสัญญาข้อกำหนดขึ้นมานะครับ ในสิทธิหน้าที่ของ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับในสัญญาด้วยนะครับ เมื่อเราดูรายละเอียดของสัญญาเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูส่วนท้ายนะครับ ก็จะมีการ ทำข้อกำหนดหรือข้อบทสรุปนะส่วนท้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะย่อหน้านะครับ สัญญานี้ตามตัวอย่างนี้นะสัญญานี้ถูกทำขึ้นสองฉบับ มีข้อความถูกต้องตรงกันคู่สัญญาสองฝ่ายยึดถือไว้คนละฉบับ นะก็มีกี่ฝ่ายก็ว่ากันไปนะถือไว้คนละกี่ฉบับก็ว่าไปนะตามที่เราทำขึ้นมานะครับ และเห็นว่าข้อความในสัญญาถูกต้องตรงกัน จึงได้ลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้าพยานเป็นสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นนะตัวนี้ข้อความนี้จะเป็นข้อความเบสิกมาตรฐานนะฮะจะต้องมี แต่ถ้าเป็นกรณีของนิติบุคคลนะฮะของนิติบุคคลเราก็จะลงไปว่า ได้ ลงลายมือชื่อและประทับตาบริษัท นะไว้ต่อหน้าพยานนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเติมสำหรับฝ่ายที่เขาเป็นบริษัทนะจะต้องระบุไม่ใช่แค่เขียนแค่ว่าลงลายมือชื่อนะครับ ต้องลงเขียนว่าลงลายมือชื่อและประทับตา นะ สำคัญของบริษัทนะครับ หรือประทับตาบริษัทนะครับ ไว้ต่อหน้าพยานเป็นสำคัญ ก็คือเพิ่มคำว่าตาบริษัทเข้าไปนั่นเอง ด้านล่างนะครับ ท้ายสุดก็จะเป็นการลงชื่อของผู้ คู่สัญญาฝ่ายที่หนึ่งและฝ่ายที่สองนะอย่างกรณีของผู้กู้ผู้ให้กู้นะพยานนะครับ ประทับตาบริษัทลงไปด้านข้างนะครับ ในส่วนของลงชื่อนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามักจะมีสองแถวใช่ไหมครับ ชื่อนะแล้วก็จุดๆๆในตัวนี้ช่องนี้จะเป็นลายเซ็นแล้วก็ผู้กู้หรือผู้ให้กู้ นะครับ ในวงเล็บด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นกรณีของการเขียนนะครับ คำนำหน้าและก็ชื่อนามสกุลนะครับ เป็นตัวบรรจงนะครับ ครับเพิ่มเติมนะครับในกรณีของ ฐานะนะฮะทางกฎหมายนี่นะครับ หลายๆท่านก็จะมีคำถามหรือค่อนข้างจะงงกันนะครับ เดี๋ยวทนายยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ ฐานะทางกฎหมาย ถ้าเป็นกรณีการกู้ยืมนะครับ ฐานะทางกฎหมายนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายที่หนึ่งจะเป็นฝ่ายผู้ให้กู้ ฝ่ายที่สองจะเป็นฝ่ายที่กู้นะครับ ถ้าเป็นกรณีของสัญญาซื้อขายนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่าย ผู้ซื้อฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายผู้ขาย ถ้าเป็นกรณีของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ เป็นกรณีของลูกจ้างกับนายจ้างเลยนะครับ เข้าทำงานเนี่ยจะเป็น ฝ่ายหนึ่งจะเป็นนายจ้าง อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นลูกจ้างนะครับ ถ้าเป็นกรณีของการจ้างทำของอย่างกรณีของการจ้าง ให้มาสร้างบ้านหรือเรื่องต่างเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกจ้างประจำเนี่ยนะฮะฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่าย ผู้จ้างกับฝ่ายนึงอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายผู้รับจ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของการจ้างทนายความฝ่าย ฝ่ายแรกจะเป็นฝ่ายผู้จ้าง ฝ่ายที่สองจะเป็นทนายความนะจะไม่ใช้คำว่าผู้รับจ้างนะครับ อ่าอย่างกรณีของการขายฝากหรือซื้อฝากนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายผู้ขายฝากอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นผู้ซื้อฝาก นะครับ ถ้าเป็นกรณีของสัญญาเกี่ยวเรื่องของการโอนสิทธิ์ต่างๆนี่นะครับ ก็จะเป็น ฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ฝ่ายผู้โอนนะและอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายผู้รับโอนนะครับ แต่กรณีของการจำนำนะฮะฝ่ายแรกก็จะเป็นฝ่ายผู้จำนำกับฝ่ายที่สองจะเป็นผู้รับจำนำถ้าเป็นกรณีของสัญญานะครับ ยอมความนะครับประนีประนอมยอมความนะครับฝ่ายแรกจะเป็นฝ่ายผู้ให้สัญญาฝ่ายที่สองจะเป็นฝ่ายผู้รับสัญญา กรณีของสัญญาก่อนสมรสนะฮะจะเป็นทั้งสองฝ่ายจะเป็นคู่สมรสนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ นะเพราะว่าในสัญญาจะกำกับอยู่แล้วฝ่ายหญิงฝ่ายชายใช่ไหมฮะก็ทั้งสองฝ่ายก็จะเป็นคู่สมรสนะหรือจะเป็นฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายที่สองก็ได้ นะครับ อ่าแล้วก็ถ้ากรณีของรับสภาพหนี้นะฮะฝ่ายแรกจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้และฝ่ายที่สองจะเป็นฝ่ายลูกหนี้นะครับ อ่าจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ ถ้าไม่รู้เลยว่าจะลงสถานะอะไรนะครับวิธีการง่ายที่สุดก็คือ คู่สัญญาฝ่ายที่หนึ่งและก็คู่สัญญาฝ่ายที่สองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปความรู้นี้นะทนายโอก็เอามาฝากนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามานะบางท่านก็อยากจะให้ทางสำนักงานทนายได้จัดทำนิติกรรมสัญญาถ้าเป็นกรณีที่ต้องมีรายละเอียดเยอะๆนะครับมีความสำคัญค่อนข้างมากเนี่ยทนายแนะนำว่าให้สำนักงานทนายความหรือที่ปรึกษาทางกฎหมายดำเนินการทำให้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีของสัญญาเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับท่านก็สามารถจะโหลดนะครับจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มากรอกข้อความตามช่องว่างตามที่ทนายโอแนะนำนะครับว่าใส่รายละเอียดอย่างไรนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วหรือจะส่งมาให้ทนายโอตรวจสอบและดูให้ก็ได้นะครับถ้าหากมี เวลานะครับแต่ว่าในกรณีของการตรวจสอบเอกสารต่างๆควรจะสมัครเข้าโครงการบ้านทนายโอก่อนนะครับโครงการบ้านทนายโอคือการสมัครสมาชิกนะครับ เป็นลูกบ้านของทนายโอก็คือหมายถึงว่ามีกรณีคำถามอะไรเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมายอยากปรึกษาคดีความนะครับปรึกษาฟรีนะครับถ้าเป็นสมาชิกบ้านทนายโอคือปรึกษาฟรีผ่านทางการโทรศัพท์โทรพูดคุยนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของการฝากข้อความตอนนั้นฟรีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้ฝากข้อความทางกล่องข้อความหรือทางไลน์ต่างๆนะทนายโอให้คำปรึกษาฟรีแล้วแต่ถ้าจะโทรมาปรึกษาได้ตลอดเวลานี่นะครับ ควรจะสมัครเป็น ลูกบ้านทนายโอก่อนนะฮะคือโครงการบ้านทนายโอก่อนนะครับ ตรงนั้นก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ตลอดเวลาหรือส่งเอกสารต่างๆมาให้ตรวจสอบให้ได้ตลอดเวลาถ้าสมัครแล้วนะครับเพียงแค่นะครับปีแรกสมัครแค่ห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับต่อปีนะ เป็นเงื่อนไขพิเศษให้นะครับสำหรับปีนี้ปกติค่าสมัครจะปีละ หนึ่งพัน นะครับแต่ปีนี้หกสิบสามเป็นปีแรกเราก็เลยรับ สมัครนะค่าสมาชิกเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อได้ชมรับชมคลิปดีๆนะครับของทนายโอถ้าอยากให้คนอื่นในสังคมได้รับรู้นะครับความรู้ทางกฎหมายดีๆอย่างนี้อีกนะครับก็สามารถที่จะกดแชร์นะครับเพื่อส่งต่อความรู้ดีๆนะครับเป็นการทำดีวันละหนึ่งเรื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ